มาดีแป๊บนึงก็ยังมีพี่นีมาน้องนีมาช่วยเลือกน้องอ้ำหน่อยเร็ว
สำหรับช่วงนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะคะ
น้องนกมาเร็ว อ่ะน้องนี น้องนีเขารู้น้องนีขาเร็ว นี่น้องนีขา
สำหรับผู้เข้าประกวดที่ได้รับรางวัลนะคะสามารถติดต่อรับเงินรางวัลได้หลังเวที
เท่าไหร่นะ 490 เองน่ารักมากเลยจ้ะพี่อ้ำขา
นำมาพร้อมกับบัตรประชาชนบนนี้นะคะ
เนี่ยน้องนีสวยสวยน้องนีบอกว่าสวยน้องนีสักอันไหมคะน้องนีขา
สำหรับผู้เข้าประกวดเมื่อสักครู่นี้ที่ได้รับรางวัลทุกท่านนะคะ
น้องนีเอากิฟต์ไหมคะ ขอบคุณพี่นัทนะขอบคุณนะพี่นัท
สามารถมารับเงินรางวัลด้านหลังเวทีได้โดยนำบัตรประชาชนของคุณมาด้วยขอบคุณค่ะ
น้องอ้ำเดี๋ยวน้องอ้ำไปซื้อร้านอื่นอีกเอาไปเถอะเอาไปเถอะพี่นัทอ่ะพี่อ้ำขาใส่ไว้ในกางเกงนะเดี๋ยวไปร้านอื่นอีก เผื่อไว้ ไม่เอาเดี๋ยวพี่เขาโดนปล้นอีกพี่นัทตั้งใจว่าพี่ก็เลยต้องให้เอาไว้ก่อนช่วยกันนะช่วยกันนะคะ สวยสวย กิฟต์เลยน้องนีขากิฟต์สักอันไหมคะน้องนีขา ทุกคนขานะคะตอนนี้เรามีทั้งร้าน accessory นะคะร้านอาหารนะคะร้านของกินอร่อยทั่วทุก คัดเลือกมาแล้ว